ครับ
พี่ครับพี่อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
มันก็ดีน้องเบาแต่ มันก็ไม่ค่อยดี แต่จะให้ถึงที่นี่มันก็ไม่ได้
แย่เลยนะครับพี่
เฮ้ยไอ้น้อง
ครับผม
มาอยู่นี่มันกลัวตายเลย
ไม่กลัวครับทำงานเพื่อชาติถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิตครับ
สุดยอดเลยน้องบ่าว
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
ไปเนอะเป็นพูดเนอะ สาวๆมุสลิม
เฮ้ยน้อง
ครับพี่
ขันขาดเรืออะไรก็ให้พี่ช่วยได้นะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจใครหน่อย ดีครับ นายทหารไหม
สวัสดีครับ ยังไงพี่ครับเพิ่งย้ายมาครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงอยู่ได้บ่
ก็อยู่ได้ครับชอบครับที่นี่คนดูน่ารักดีครับ
ทั้งสี่สิอาชาติอาหาร
ครับผม
ไป
ไปไหนกันเหรอ
พ่อกับ แบบว่าพ่อไปส่งเราที่บ้านเอ้ยไปส่ง
จะยิง
ที่บ้าน
ม่อนกินอะไรเป็นอาหารเลยกินอาหารเม็ด
ยัง
เอาน้อยนาไปกิน
เสียงระเบิดฟ้าพันปกคลุมด้วยฝุ่นดำควันปืนยังลอยอยู่รอบกายสิ้นเสียงทุกอย่างโลกพันกับกลายเป็นเงียบงันใครเป็นตายดีร้ายกันอย่างไร คนที่มีชีวิตธรรมดา เหมือนใคร คนอื่นเพียงต้องมาจับปืนอยากยืนเลือกเป็นทหารประจำการ อยู่แสนไกลหัวใจจากคนหนึ่งคนที่ไม่สูงไม่ใหญ่ร้ายดีแค่ไหนอดทนไม่เคยเหนื่อยแล้วก็ทำด้วยใจเพื่ออะไรที่มันสำคัญกว่าชีวิตไม่คิดยอมให้ใครคนใดทำลาย จะเสียเท่าไร ยังสาบานจะดูแลจนสุดใจเดิมพันด้วยความหวังที่เขามีชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไรคนคนนี้ของเราสักที คืนหนึ่งคืนที่จันทร์หลับตาข้างบนขอบฟ้ามีเพียงดาว เป็นคืนมืดมนทนกับเพื่อนอับจนสับสนติดพันอยู่ท่ามกลางวงล้อมที่ไม่มีทางหนีทุกคนเกิดมาต้องตายก็รู้กันอยู่แล้วมีบ้างไหมที่ใครละจะอาสาทุกคนรอบกาย
ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ทำตามคำสัญญา ฝ้าย ถ้าชาติหน้ามีจริงอ่ะ ขอให้เราได้เจอกันอีก ยังไงก็ฝากดูแลครอบครัวเราด้วยนะ
สวัสดีค่ะ บ้านคลองแห้งเต็มถังค่ะ ต้องการเรียนสายกับใครคะ คุณนายยุ่งอยู่ค่ะ มีอะไรฝากไว้ได้ค่ะ อะไรนะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเรียนคุณนายให้ค่ะ
เธอมีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าตาเครียดจัง
คุณหนูนะสิ
ทำไม
คุณหนูเสียแล้ว
ฮะ งั้นเราไปเรียนคุณนายดีกว่า
นี่พวกเธอมีอะไรกันเนี่ย วิ่งทะเลทะล่าเข้ามา
เออ คือคุณหนู
อะไรล่ะ ไม่เห็นน่าจะมีอะไรเลย ลูกชายฉันก็ไปเป็นทหารที่เธอชอบนั่นแหละ
ไม่ใช่นะคะ คือ
ไม่ใช่อะไร เธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าลูกชายพี่ฉันไปเป็นทหารรักษาประเทศอยู่ที่ใต้อะ
นาวเธอพูดสิ
ใช่ค่ะ เพราะคุณหนูเป็นทหารเนี่ยแหละค่ะ เลยถูกโจรใต้ยิงค่ะ
ฮะ นี่น้องชายฉันถูกยิงเหรอ แล้วนี่พวกทหารพาเขาไปหาหมอหรือยังอะ
คงไม่ต้องไปแล้วล่ะค่ะ
เอาถ้างั้นก็คงไม่เป็นอะไรแล้วอะดีแล้วแหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือคุณหนูเสียแล้วค่ะ
ลูกแม่
คุณนายนี่อะไรต้องมาเฮ้ยเรียกค่ะ
แม่ครับทหารประจำหน่วยของผมเสียชีวิตอีกแล้วครับแม่ ตั้งแต่ผมประจำการมีทหารหลายคนบาดเจ็บและล้มตายจำนวนมากเลยครับแม่ และทหารพวกนี้เขาเป็นเพื่อนผม เขากำลังแต่งงานเร็วๆนี้ครับ แฟนเขารู้แล้วชอกช้ำจนต้องเข้าโรงพยาบาลไปเลยครับแม่ ผมรู้สึกหดหู่มากที่ผมไม่สามารถช่วยเขาได้เลย ผมรักเพื่อนคนนี้มาก เพราะเราฝึกมาด้วยกันทำอะไรด้วยกันมาเยอะ แต่ทำไมครับแม่ เรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับทหารและประเทศของเราด้วย มีพวกเลวๆมากมายมาป่วนเลยแล้วครับแม่ ทหารจะต้องตายสักกี่นาย พวกมันถึงพอใจกัน ตอนนี้ชาวบ้านเสียขวัญกำลังใจมาก ครูที่นี่ก็เหลือน้อยเต็มที แม่ครับพวกผมต้องการกำลังใจมาก แม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แม่อาจจะเคยบอกว่าอุดมการณ์ของครอบครัวเรา มันทำให้เราอิ่มท้อง แต่ว่าอุดมการณ์ของพวกผม มันอาจจะไม่อิ่มท้อง แต่มันอาจอิ่มอกอิ่มใจครับแม่ และมันอิ่มกว่าเงินของประชาชน ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องเจอกับอะไร และต้องมีเจ้าหน้าที่สักกี่คนจะต้องสังเวยชีวิตเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าผมตาย ผมคงไม่เสียใจเพราะผมได้ตายในแผ่นดินเกิดของผม ได้เกิดมาเป็นคนไทย ได้เกิดมาเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่าน และที่สำคัญที่สุดได้เกิดมาเป็นลูกของแม่และพ่อ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแม่ ผมคิดถึงพ่อและแม่พ่อแม่และน้องมากๆ ปล.เดือนนี้ ผู้ใหญ่ที่นั่นเขาอนุญาตให้ผมกลับบ้านได้1 อาทิตย์ครับ พรุ่งนี้ผมจะเก็บข้าวของออกเดินทางแล้ว ผมรักทุกคนมาก แล้วพบกันนะครับ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่